ละครแฟนตาซีเรื่องเงือกน้อยคอยรักตอนที่สาม จากความเดิมตอนที่แล้วหลังจากที่เกรนดาตามซีมาในเมืองที่ห่างออกไปจากเกาะซีก็ได้เห็นร่างที่แท้จริงของเกรนดา สิบกว่าปีก่อนซีที่อายุสิบห้าปีก็ได้ไปเข้าค่ายทำกิจกรรมกับทางโรงเรียนที่เกาะแห่งหนึ่งด้วยวัยคึกคะนองซีกับเพื่อนจึงพนันกันว่าใครว่ายไปที่เกาะตรงข้ามที่ไม่ได้ห่างกับบ้านพักของพวกเขามากนักจะได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่ม ซีจึงออกว่ายไปโดยที่ตอนแรกเขาคิดว่าเกาะแห่งนั้นคงจะไม่ได้ไกลมากแต่แล้วจู่ๆเขาก็รู้สึกถึงน้ำวนขนาดใหญ่รอบตัวเขา ซีร้องให้คนช่วยแต่ก็เหมือนคนจมน้ำ ช่วยด้วยช่วยด้วย เพื่อนของซีว่ายไปไกลแล้วทำให้ไม่ได้ยินเสียงของซีซีถูกน้ำหมุนลอยพัดหายไป ร่างของเด็กหนุ่มถูกดูดไปโผล่ยังที่ที่หนึ่ง ซีที่เริ่มหมดแรงกำลังจะปล่อยให้ร่างของตัวเองจมน้ำไปเขาก็ได้ยินเสียงแหวกว่ายเข้ามาใกล้ ใบหน้ารางเรือนนั้นเป็นใบหน้าของเด็กสาวที่งดงามกว่าผู้หญิงทุกคนที่เขาเคยเจอเธอรั้งใบหน้าของเขาเข้าไปจุมพิต ซีจึงค่อยๆกลับมาหายใจได้จากลมหายใจที่เด็กสาวมอบให้เขา เธอเป็นใคร เป็นนางฟ้าเหรอ หรือเป็นนางไม้ ไม่มีเสียงโต้ตอบจากเธอคนนั้น และเขาก็ต้องลืมหายใจเมื่อเห็นว่าเธอไม่ได้มีขาอย่างมนุษย์แต่มีหางอย่างปลา นี่นางเงือกมีจริงๆเหรอ หรือฉันแค่ฝัน หรือตายไปแล้ว เจ้าไม่ได้ฝัน เจ้ามนุษย์ทึ่ม นี่เธอพูดภาษาคนได้เหรอ เราได้ถ่ายทอดพลังให้เจ้าเมื่อครู่นี้ เจ้าจะฟังที่เราพูดออก และเราก็ฟังที่เจ้าพูดออก แต่พลังนี้จะถ่ายทอดผ่านทางลมหายใจเท่านั้น และอยู่ไปได้แค่ชั่วขณะหนึ่ง คุณนางเงือก คุณมีชื่อไหม เราชื่อเกรนด้า ท่านล่ะ ซี ขอบคุณนะเกรนด้าที่ช่วยชีวิตผม สักวันผมจะตอบแทนคุณ ระหว่างที่ซีกำลังพูดอยู่นั้น ร่างของเขาก็ถูกซัดเข้าไปในวังวนของทะเลหมุนอีกครั้ง เกรนด้า เราจะต้องได้เจอกันอีก ผมจะตามหาคุณ เสียงร้องของซีดังขึ้นก่อนที่ร่างของเขาจะถูกดูดเข้าไปในทะเลหมุน และมาโผล่ยังที่เดิม ซีมึนงงไปชั่วขณะ รู้สึกเหมือนเมื่อกี้เขาแค่ฝันไป ซีฉันว่ายน้ำไปจนว่ายกลับมาแล้ว ทำไมแกยังอยู่ที่เดิมวะ ฉัน เมื่อกี้ ฉันถูกทะเลหมุนซัดไปเกือบตาย ฝันหรือเปล่าเนี่ย ฉันยังไม่เห็นอะไรสักอย่าง ไม่นะ หรือฉันจะฝันจริงๆ ฉันเห็นนางเงือกน่ารักคนหนึ่งมาช่วยชีวิตฉันเอาไว้ ฮ่าฮ่าแกฝันไปแล้วเหรอเพื่อน นางเงือกมันมีแต่ในโลกของเทพนิยาย มีจริงๆในโลกซะเมื่อไหร่ ซีอยากจะเชื่อแบบนั้น แต่รอยสัมผัสของจุมพิตที่นางเงือกตนนั้นจูบเขาเพื่อถ่ายทอดพลังอย่างที่เธอว่ายังอุ่นอยู่ที่ปาก แต่เพราะไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันว่าที่เขาได้ไปเจอนั้นมันคือเรื่องจริงหรือไม่ ซีจึงไม่ได้เล่าให้ใครฟังอีก เขาเอาแต่หมกมุ่นกับการหาข้อมูลเรื่องนางเงือก แต่คนที่เขียนเล่าเหล่านั้นก็เพียงพูดจากปากเปล่าเท่านั้น นางเงือกสำหรับซีจึงค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด แต่ชื่อเกรนดาซีกลับจำได้ไม่เคยลืม คุณเป็นนางเงือก ซีที่กำลังตกตะลึงอยู่ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เกรนดาก็แปลงร่างกลับมาเป็นร่างของมนุษย์เดินเข้ามาใกล้ซี ตอนนั้นเองที่เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ซี นี่พี่แมรี่นะ พี่มาดูความคืบหน้าของบท ซีตื่นขึ้นมาจากภวังค์ก่อนจะรีบบอกเกรนดา เวล รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ซีรีบวิ่งไปเปิดประตู ว่าไงพี่ ทำไมมาแต่เช้าจัง เช้าเช้าอะไร สายแล้วเถอะ เป็นยังไง บทถึงไหนแล้ว ก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ดีดี แต่โอ๊ยซีปวดฉี่ พี่ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ เออ พี่แมรี่ ผมว่า ไม่ไหวแล้วซี แมรี่รีบวิ่งไปทางห้องน้ำ ซีก็รีบวิ่งตาม จังหวะที่แมรี่เปิดประตู เกรนดาก็ยืนทำตาปริบๆอยู่ตรงนั้น ซี นี่ใคร สวยมาก แฟนซีเหรอ พี่แมรี่คือ กรี๊ด นี่มัน image นางเอกที่พี่กำลังตามหาอยู่พอดี ซีสนใจให้แฟนเธอเข้าวงการไหม นะ พี่รับรองว่างานเนี้ยแฟนเธอต้องดังเปรี้ยงป้างแน่ๆ พี่แมรี่คือว่าผม ซีไม่สามารถบอกได้ว่าเกรนด้าไม่ใช่แฟนของเขา เพราะนั่นยิ่งจะทำให้คนมองเกรนด้าไม่ดี ผมขอคุยกับเขาก่อนนะพี่ แล้วจะรีบบอก มาเถอะเวล เกรนด้าเดินตามซีไปด้วยความรู้สึกงุนงง เพราะเมื่อกี้เขาเพิ่งเห็นร่างที่แท้จริงของเธอ เขาไม่กลัวเธอหรอกหรือ ซีรอจนกระทั่งแมรี่กลับไป ก็หันมาหาเกรนด้า ผมเคยคิดมาตลอดว่านางเงือกไม่มีจริง เมื่อสิบกว่าปีก่อนผมแค่ฝันไปเท่านั้น ที่แท้ผมก็ไม่ได้ฝันไป หางนั่นมันหายไปได้ยังไง อัศจรรย์มาก ผม เกรนด้าดึงซีเข้ามาก่อนจะจุมพิตเขา ซีตกตะลึงแต่ก็รู้สึกถึงความคุ้นเคยนี้ เราชื่อเกรนด้า เกรนด้า คุณคือเกรนด้า นางเงือกที่ช่วยชีวิตผมเมื่อสิบกว่าปีก่อน แล้วคุณก็ถ่ายพลังให้ผมสามารถฟังคุณออก เหมือนตอนนั้น ใช่ไหม ใช่ พลังนี้จะอยู่กับเจ้าไม่นาน เจ้าก็คือชายมนุษย์ผู้นั้นที่หลงมาในดินแดนเงือกของเรา และก็โดนทะเลดูดหายไป เราคิดว่าเจ้าตายแล้วมาตลอด ผมยังไม่ตาย ไม่คิดเลยว่าผมจะได้เจอคุณอีก เกรนด้า เราก็เหมือนกัน แล้วทำไมคุณถึงได้มาลอยอยู่ที่เกาะนั้นได้ เกิดอะไรขึ้น เราถูกทะเลหมุนดูดมาเช่นกัน แต่ไม่ว่าจะหายังไง เราก็หาทะเลหมุนลูกนั้นไม่เจออีกแล้ว ไม่ต้องกลัวนะเกรนด้า ในโลกมนุษย์เนี่ย ผมจะดูแลคุณเอง รอ รอจนกว่าคุณจะหาทางกลับบ้านเจอ ตกลงไหม ขอบคุณเจ้ามากนะ ผมต่างหากที่ต้องขอบคุณคุณ เพราะถ้าไม่ได้คุณผมก็คงตายไปตั้งแต่สิบกว่าปีก่อนแล้ว แต่ว่าเกรนด้า ผมไม่ว่าอะไรหรอกนะ เรื่องที่คุณถ่ายพลังทางปากแบบนี้ แต่ที่โลกมนุษย์นี้ คุณอย่าไปทำแบบนี้กับใคร นอกจากผมได้ไหม ทำไมล่ะ เอาเถอะนะสัญญาก่อนว่าคุณจะไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่น ก็ได้ เราสัญญา ซียิ้มให้เกรนด้า เมื่อเกรนด้าบอกแบบนั้นก็โล่งอก ผมคงไม่ต้องเรียกคุณว่าเวลแล้ว เพราะชื่อจริงๆของคุณคือเกรนด้า อืม เราชื่อเกรนด้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเงือกน้อยคอยรักตอนที่สาม ที่แท้ซีกับเกรนด้าก็เคยเจอกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่เอง แล้วความรักของมนุษย์กับเงือกจะเกิดขึ้นได้จริงไหม ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe เป็นกำลังใจให้มอนทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะคะ